โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับพวกผมก็จะมาล่าลิเวทานกันนะครับ ก็ไปกันประมาณห้าหกคนนี่นะครับ ถามว่าเอ้ยทำไมมึงถือผล diamond อ๋อครับเพิ่งเก็บมาครับจากต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับโอ้โหผลกากๆนะครับทิ้งไปครับ วันนี้นะครับพวกผมจะมาล่าลิเวทานนะครับ ตามหา นี่ครับ blessing ให้กับสามดาบนะครับ มาดูกันว่า ผมจะได้ blessing หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผม ไปก่อนไปก่อน
ตอนที่ผมขี่ตอนนั้นอะผมขี่ตรงที่แม่งเจอแบบโคตรไกลอ่ะไกลแบบถ้าแบบคนเข้าเซิร์ฟมาใหม่อ่ะนานอ่ะกว่าจะมาถึงอ่ะขนาดโปรยังนานอ่ะ
เบรกเรือเบรกเรือก่อนกระโดดกระโดด
เฮ้ยพี่โดดโดดโดดฉลามเกิด ว้าว้าว้า
เอ้าโอ้ยเชี่ยกูว้าวแล้วก็กูกลับมาโดน
มีแบบมีมีคนไปคอมเมนต์ปั่นเต็มเลยพี่ขอเลี้ยตูดได้ไหม อาแดดอาแดดอาแดดตืดตืดตืดจุดจุดจุดไก่ไก่กอไก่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 กอไก่กอไก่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 ใคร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  มีมีแต่คนไปปั่นนี่อ่ะ
ที่มีความเป็นยูนิเซ็กดูเรียบหรูมีสไตล์แต่ชุดที่โดนใจจริงๆเนี่ยขอยกให้กับ พิธีเปิดของประเทศมองโกเลียครับผมที่ออกแบบโดยแบรนด์
จุดแตกยังดูก่อน โอ้โหกูจะซ่อมเรือแต่ไม้กูหมดพี่ที่ผ่านแล้วเรือเรือเราจะแตกแล้วเนี่ย
มาดิไม้ไม้ไม้พี่ยังไม่หมดเนี่ยฟ้อง
พี่เนสพี่มีไม้ปะ มาถ้างั้นก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนรอจังหวะที่มันไม่มีอะไรตาม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชอนนะใช่ละไออันนี้มันตาม อืมยังไม่ไปไหนก่อนมึงอะ เอาพี่จัดเลยพี่
เรือเรือจะ
ฮะ
เย
แตก
กูขับปุ๊บเจอ่เลยอะไรอ่ะเฮ้ย
เย
ไอ้เหี้ยกูขับแล้วเจอเลย
่ ครับก็ตอนนี้ก็เจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
หามาประมาณหกชั่วโมงครับ
ไม่พี่คือ คือ X C
ดีเลย ไกล ไกล
R O S S มายังครับ X R C O S S มายังครับ
ดีเลย มันไกลเกินดีเลย
ถ้าถ้างั้นตีเลยนะพี่
เฮ้ยพี่เดี๋ยวไม่แล้ว
ตีตีเลยนะพี่โอเคไหมพี่โอเคนะ
ดีเลยดีเลยมันไกลเกินมันไกลเกิน
โอเคนะอ่านี่หลักฐานขออนุญาตกดไอ้เหี้ยตัวแรกของวันไอ้สัสกูขับปุ๊บเจอเลยพอเราตีกันห้าคนน่ะก็เอางี้ไหมตีตีหางหนึ่งเรื่อยๆเลยเราไม่ต้องถนอม damage โอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เองเพราะว่าเรามากันแค่ห้าคนเอาไหมตีตีตีหางหนึ่งเรื่อยๆเลยนะอย่าอย่าเพิ่งตี
เออ โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ตีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้หัวใจมาด้วยนะครับ เกตเนี่ยผมได้มาประมาณ อุ้ย ยี่สิบเอ็ด อันนะครับ เมื่อกี้ก็ตีได้สิบหกนะครับ เป็นเหลืออันเก่าด้วยนะที่ผมคาไว้นะ โอเค เราจะไปตีบวกสามดับกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันจุดคาบเลย
แต่ว่าเดี๋ยวพี่เข้ามาใหม่อีกที
โอ้ยเหี้ย
สไตล์ผมนะ เวลาผมจะไปไหนอะ พี่เดี๋ยวผมมานะพี่ อยู่รอผมก่อน แล้วผมก็จะบอกเวลาที่กลับมา อ่า สมมติผมคิดว่าตัวเองจะกลับมาประมาณ ประมาณหนึ่งทุ่มนะ อ่า อันนี้คือสิ่งที่ผมคิด แต่ผมจะบอกว่าพี่เดี๋ยวมานะ มา มาประมาณหนึ่งทุ่มสิบนาที ต้องตัดเวลาขับรถ ตัดเวลาเจอหมา ตัดเวลากลางคืน โห แต่แบบผมออกบ้านตอนกลางคืนบ่อย ผมออกไปหาไอพีนี่แหละ ไปนั่งเล่นกับมันแบบ ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมไม่กลัวอะไรเลยตอนกลางคืนน่ะ นอกจากหมา เพราะผมอ่ะขี่เข้าวัดตอนตอนตีหนึ่งตีสองทุกวัน ถามคุณเบสดิ แต่แบบกลัวหมาที่สุดแล้ว แม่งแบบโหแบบมันมืดไง เมื่อวานอ่ะเกือบโดนหมากัดแล้ว คือขี่รถอ่ะกดคือขี่ชิดซ้ายใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ผมก็ขี่ชิดซ้ายแล้วทางซ้ายเป็นบ้านใครไม่รู้ ขี่ไปสักพักหมาแม่งพุ่งมาสองตัวโฮ่ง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 แล้วแม่งแม่งมันวิ่งแบบ มันมันมันไม่มันไม่ใช่หมาไม่ดุไง
เออ
มันวิ่งตามผมยันเกือบถึงหน้าบ้านอ่ะ ผมก็บิดสุดเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ใครทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เจ็ดเรือซิ่ง กับเรือปาดหน้า
โอเค ถึงเกาะแล้ว ถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห หาโคตรนานนะครับ ตัวเดียวอ่ะ ผมหาใช้เวลาหานานมากอ่ะ รวมๆเมื่อวานแล้ว หกชั่วโมงอ่ะ โคตรนานอ่ะ วันเนี้ย งอมเลยอ่ะ พวกผมหากันอ่ะ โอ้โห โคตรนานอ่ะ แบบตัดคลิป แบบมาตัดคลิปแบบให้มันสั้นแค่ไม่กี่นาทีอ่ะ โอ้โห โอเค โอเค ไปกันเลยครับ ตีบวกเบสซิ่งกัน ตอนนี้นะพลังดาบอะไร enchant อะไรโอ้โหยังไม่ติด blessing อะไรเลยนะเนี่ยดูโอเคครับผม craft เลยสีแดงนะนี่นะระดับตำนานผม craft ไปเลยปุ๊บโอเค enchant พลังดาบมาครับจะติด blessing หรือเปล่ามาฟึบตึงเอ้ยอะไรแม็กอะปึ๊บปึ๊บโอ้โหหาโคตรนานนะครับไม่ติด blessing นะครับโอ้โหหาโคตรนานอ่ะไม่ติด blessing นะโอ้จบจัดเลยถ้าอยากให้ผมแบบทำ อี พี สองอะไรเงี้ยก็บอกได้นะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์บอกได้นะครับที่สำหรับที่นี้ไปละบ๊ายบายครับ